สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโครงการที่อาจจะเรียกว่าเป็นภาพอนาคตของการเกษตรไทยเลยก็ได้ กับหมู่บ้านเกษตรกรรุ่นใหม่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ฟาร์มธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่เป็นโมเดลธุรกิจเกษตรที่แบบซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามมากๆ
ครับผม
เอกสารที่เรามีวันนี้มันเหมือนเป็นทั้งแผนหลักแล้วก็แผนธุรกิจฉบับเต็มเลยนะคะสำหรับโครงการของสหกรณ์เกษตรกรรุ่นใหม่มหาสารคามจำกัด คือเขาพยายามจะสร้างเหมือนระบบนิเวศเกษตรแบบครบวงจรขึ้นมาเลย
ครับ เป็นแผนที่ค่อนข้างละเอียดมากครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาแกะรอยแนวคิดเบื้องหลังกัน ว่าการเอาการเกษตร 5 แบบเนี่ย ทั้งหมู่บ้านข้าวปศุสัตว์ ประมง สวนแนวตั้ง แล้วก็สมุนไพร มารวมกันภายในร่มสหกรณ์แล้วก็ใช้หลักเศรษฐกิจหมุนเวียนจัดการแบบคลัสเตอร์เนี่ยมันจะ work จริงไหม มีจุดแข็งหรือว่ามีจุดไหนที่น่ากังวลซ่อนอยู่ในแผนนี้บ้างไหมคะ
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มปมแรกกันเลยดีกว่า หัวใจหลักของโครงการนี้ที่ดูเหมือนจะเป็นความพยายามยกระดับจากการเกษตรแค่พอกินพอใช้ ไปสู่ระบบที่มองตลาดเป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เอกสารเนี่ยเขาเน้น2คำสำคัญเลยคือ เกษตรผสมผสานกับการจัดการแบบคลัสเตอร์ มันต่างจากที่เคยทำกันมายังไงคะท่านผู้เชี่ยวชาญ
ครับ คือเกษตรผสมผสานในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงการนำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง มาอยู่ด้วยกันในพื้นที่ใกล้ ๆ กันนะครับ ไม่ใช่แค่ปลูกข้าวอย่างเดียว หรือเลี้ยงวัวอย่างเดียว แต่ให้มันเกื้อกูลกัน
อ๋อ ค่ะ
ส่วนคลัสเตอร์ก็คือการรวมกลุ่มเกษตรกรที่ทำอะไรคล้าย ๆ กัน เพื่อมาแชร์ทรัพยากร แชร์ความรู้ หรือแม้กระทั่งร่วมกันต่อรองราคา
อือหือ
สิ่งที่แผนนี้พยายามทำก็คือ เอาสองอย่างนี้มารวมกันในสเกลที่ใหญ่ขึ้นผ่าน 5 โมเดลธุรกิจย่อยๆ ที่ว่านี่แหละครับ
แต่ว่าการทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันแบบนี้มันไม่ซับซ้อนกว่าการปลูกพืชอย่างเดียว หรือทำฟาร์มแบบเดียวไปเลยเหรอคะ ปกติเราจะเห็นว่าทำอย่างเดียวมันน่าจะจัดการง่ายกว่า
จัดการง่ายกว่า อันนั้นจริงครับ แต่ในเอกสารเนี่ยเขาชี้ให้เห็นเลยว่า การทำแบบ mono model หรือแบบเดียวเนี่ย ความเสี่ยงมันสูงกว่ามาก
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะว่าถ้าปีไหนราคาตกหรือเจอภัยธรรมชาติ โรคระบาดมาเนี่ย รายได้ก็คือหายไปเลย
ค่ะ
แต่โมเดลผสมผสาน 5 แบบนี้ มันช่วยกระจายความเสี่ยงไงครับ ถ้าธุรกิจหนึ่งโดนผลกระทบ อีกธุรกิจอาจจะยังไปได้ดีอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราลงทุนไม่จ่ายไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวสินะคะ แล้วการเกื้อกูลกันที่ว่านี่มันเห็นภาพชัดเจนแค่ไหนคะในแผนนี้
ชัดเจนมากครับ อันนี้เป็นจุดแข็งที่เอกสารเขาเน้นมาก ๆ เลย ลองนึกภาพตามนะครับ หมู่บ้านปศุสัตว์เนี่ยมีวัวควายแพะใช่ไหมครับ
ค่ะ
มูลสัตว์ที่ได้มาเนี่ยไม่ต้องทิ้งหรือขายถูกๆ แต่เอาไปทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกชั้นดีเลย ส่งไปให้แปลงนาข้าว แปลงปลูกสมุนไพร
โอ้โห
ลดต้นทุนปุ๋ยเคมีไปได้เยอะมาก ในทางกลับกัน ฟางข้าว เศษพืชจากหมู่บ้านข้าว จากสมุนไพร ก็เอามาเป็นอาหารหยาบให้วัวควายได้อีก
อือหือ
หรืออย่างน้ำทิ้งจากบ่อปลาในหมู่บ้านประมงที่มีธาตุอาหารเยอะๆเนี่ย ก็ส่งต่อไปเข้าระบบอะควาโพนิกส์
อควาโพนิก
ครับ คือเลี้ยงปลาพร้อมปลูกผักในระบบเดียวกัน พืชก็จะช่วยบำบัดน้ำก่อนที่น้ำจะหมุนกลับไปบ่อปลาอีกที ประหยัดน้ำได้เยอะมาก แถมได้ผลผลิต2อย่างเลย
โห มันเป็นวงจรที่แบบแทบไม่มีอะไรเสียเปล่าเลยนะคะเนี่ย เหมือนแนวคิด Zero Waste ที่เราได้ยินบ่อยๆ แต่นี่คือทำให้เห็นเป็นรูปธรรมในระบบเกษตรเลย
ถูกต้องครับ
แล้วผลพลอยได้คือสินค้าที่ออกมาก็น่าจะเคลมว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารได้ง่ายขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วการทำทั้งหมดนี้ภายใต้โครงสร้างสหกรณ์เนี่ย มันก็มีนัยยะสำคัญทางกฎหมายด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่ดินนะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
เอกสารเขาอ้างถึงการใช้กรอบของพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพอะปี 2511อะครับ ซึ่งกฎหมายนี้อนุญาตให้จัดสรรที่ดินในลักษณะนิคมสหกรณ์ได้
ค่ะ
มันทำให้การจัดการที่ดินแปลงใหญ่ให้สมาชิกเนี่ยสะดวกกว่า ไม่ต้องไปติดข้อจำกัดเรื่องการแบ่งที่ดินเป็น 10 แปลงย่อย ตามพรบการจัดสรรที่ดินปี 2543 ซึ่งอันนั้นกระบวนการมันจะซับซ้อนกว่า ต้นทุนสูงกว่าสำหรับโครงการใหญ่ ๆ แบบนี้
อ๋อ การใช้พรบจัดที่ดินนะนี่เหมือนเป็นช่องทางให้โครงการเดินหน้าได้ง่ายขึ้น เรื่องที่ดิน แล้วพอได้ที่ดินมาแปลงใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย การบริหารจัดการคนเยอะๆ ในพื้นที่กว้างๆเขามีวิธีจัดการยังไงคะ
เขาใช้แนวคิดคลัสเตอร์ 9 แปลงครับ
คลัสเตอร์9แปลง
ครับ เป็นเหมือนหน่วยย่อยในการทำงาน แต่ละคลัสเตอร์เนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ไม่เกิน 9 ราย ทำกิจกรรมเกษตรที่มันเชื่อมโยงกัน แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางเล็กๆ ของตัวเองด้วย
ค่ะ
การจัดแบบนี้มันช่วยให้ประสานงานกันง่ายขึ้น แชร์เครื่องมือ แชร์ความรู้กันสะดวก เหมือนเป็นทีมเล็ก ๆ ในทีมใหญ่อีกทีหนึ่งลดความปวดหัวเรื่องการบริหาร แล้วก็อาจจะลดปัญหาขัดแย้งในอนาคตได้ด้วยครับ
ฟังดูเป็นการจัดโครงสร้างที่ฉลาดดีนะคะ ลดความซับซ้อนลงไปได้เยอะเลย แล้วอีกเรื่องที่คิดว่าน่าจะสำคัญมากๆสำหรับเกษตรกรเลย ก็คือเรื่องรายได้ความมั่นคง สหกรณ์มีกลไกอะไรมารองรับตรงนี้บ้างคะ เห็นพูดถึงราคาประกัน
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกกลไกหลักเลย คือสหกรณ์เนี่ยจะรับซื้อผลผลิตจากสมาชิกในราคาประกันที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
โดยคำนวณจากต้นทุนการผลิตบวกกำไรที่สมเหตุสมผล ซึ่งมันจะต่างจากระบบประกันราคาของรัฐที่ปกติจะอิงกับราคาตลาด
อืม การกำหนดราคาแบบต้นทุนบวกกำไรเนี่ย มันส่งผลดียังไงคะ กับทั้งเกษตรกรแล้วก็ตัวสหกรณ์เอง มันจะมั่นคงแค่ไหน
ผลกระทบมันน่าสนใจมากครับ คือสำหรับสมาชิกเนี่ย การมีราคาประกันที่แน่นอน มันทำให้เขามีรายได้ที่มั่นคง คาดการณ์ได้ ลดความกังวลเรื่องราคาผันผวนไปเลย
จริงค่ะ อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะ
ครับ ทำให้เขากล้าลงทุนปรับปรุงคุณภาพผลผลิต หรือทำตามมาตรฐานที่สหกรณ์ต้องการ เพราะรู้ว่ายังไงก็มีคนรอซื้อแน่นอน มันสร้างความผูกพันและก็ความรู้สึกเป็นเจ้าของโครงการร่วมกันด้วย
อือฮึ
ส่วนสหกรณ์เองพอมีวัตถุดิบคุณภาพดีป้อนเข้ามาสม่ำเสมอ ก็ทำให้วางแผนการแปรรูป การตลาด หรือการทำแบรนด์ได้ง่ายขึ้นเยอะ
ค่ะ
แล้วกำไรที่สหกรณ์ได้จากการขายสินค้าแปรรูปเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง แต่ตามหลักสหกรณ์คือปันผลคืนสมาชิกส่วนหนึ่ง เก็บเป็นทุนสำรองเผื่อฉุกเฉิน หรือเอาไปลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ หรือแม้กระทั่งตั้งเป็นกองทุนพยุงราคาในอนาคตได้เองเลย เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ระบบในระยะยาวครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการสร้างระบบที่พึ่งพากันแล้วก็โตไปด้วยกันนะคะ ทีนี้พอเราเข้าใจโครงสร้างกลไกราคาแล้ว ลองมาดูภาพจริงในพื้นที่กันบ้างค่ะ การจัดสรรพื้นที่สำหรับ 5 โมเดลนี้ เขาแบ่งโซนกันยังไงคะ
หลักๆ มี 2 โซนใหญ่ ๆ ครับ โซนแรกคือคลัสเตอร์การผลิตหลัก อันนี้สำหรับกิจกรรมที่ใช้ที่ดินเยอะ ๆ อย่างเช่นหมู่บ้านข้าว อาจจะต้องใช้ 10 ถึง 15 ไร่ต่อไร่ หรือหมู่บ้านปศุสัตว์ที่นอกจากพื้นที่คอกแล้ว อาจจะต้องมีแปลงหญ้าอีกสัก 2-3 ไร่
ค่ะ
พื้นที่จำกัด อย่างเช่น หมู่บ้านสวนแนวตั้ง อาจจะใช้แค่ 200-800 ตารางเมตร หรือหมู่บ้านสมุนไพรใช้ประมาณ 2-5 ไร่ โซนนี้มักจะอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ส่วนกลางด้วยครับ
อ๋อค่ะ แล้วในแผนมีพูดถึงเรื่องบ้านพักอาศัยของสมาชิกไหมคะ ว่าจะสร้างกันแบบไหนมีมาตรฐานอะไรหรือเปล่า
มีครับ เอกสารให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอสมควรเลย มีการเสนอแบบบ้านมาตรฐาน เพื่อคุมงบประมาณ แล้วก็เน้นแนวคิด Eco Living ด้วย คืออยู่อาศัยแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ดีจังเลยค่ะ
ครับ เช่น หลังคาสูงโปร่ง มีฉนวนกันความร้อน ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีการเปรียบเทียบต้นทุนระหว่างการก่อสร้างแบบทั่วไป ที่ตกประมาณตารางเมตรละหมื่นต้นๆ ถึง14,000กับอีกทางเลือกที่น่าสนใจคือ บ้านน็อกดาวน์หรือบ้านสำเร็จรูปครับ
บ้านน็อกดาวน์เหรอคะ ข้อดีข้อเสียมันต่างจากสร้างปกติยังไงบ้างคะ
ข้อดีหลักๆ ที่เอกสารเขาชี้เลยนะครับ คือควบคุมงบประมาณได้ค่อนข้างแม่นยำ ราคาต่อหลังก็มีตั้งแต่แสนปลายๆ ถึงเกือบ500,000แล้วแต่ขนาดวัสดุ
อืม
ที่สำคัญคือมันสร้างเสร็จเร็วมาก แค่ 3-5 วันก็เข้าอยู่ได้เลย
โอ้โห เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ผนังก็มักจะเป็นแบบ EPS โฟมพิเศษ ที่กันร้อนกันเสียงได้ดีทำให้ประหยัดค่าแอร์ การที่สมาชิกเข้าอยู่ได้เร็วเนี่ย มันก็หมายความว่าเขาเริ่มทำเกษตร เริ่มสร้างรายได้ได้เร็วขึ้น ลดช่วงเวลาที่ต้องแบกรับภาระต้นทุน หรือค่าเช่าที่พักข้างนอกไปได้เยอะเลยครับ
การลดเวลาติดตั้งนี่เป็นข้อได้เปรียบสำคัญจริง ๆ นะคะสำหรับเกษตรกรที่ย้ายเข้ามาใหม่ แล้วพื้นที่ส่วนกลางล่ะคะ นอกจากบ้านพักแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
พื้นที่ส่วนกลางนี่เป็นเหมือนหัวใจของโครงการเลยครับ จะมีทั้งสำนักงานสหกรณ์ ศูนย์รวบรวม คัดแยก แล้วก็อาจจะแปรรูปผลผลิตเบื้องต้น ซึ่งเขาประเมินค่าก่อสร้างไว้ตั้งแต่ 500,000 ถึง3ล้าน5ขึ้นอยู่กับขนาดและเครื่องจักร
ค่ะ
และที่น่าสนใจคือ มีแผนจะตั้งร้านอาหารชื่อ มหาสารร้านลาบอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางนี้ด้วย
มีร้านอาหารของตัวเองเลยเหรอคะ น่าสนใจจัง
ครับ เพื่อเป็นช่องทางจำหน่ายผลผลิต แล้วก็สร้างแบรนด์ไปในตัวด้วยครับ
โดยเฉพาะน้ำกับไฟ ซึ่งสำคัญมากกับการเกษตรเนี่ย เขามีแผนจัดการยังไงให้มันยั่งยืนคะ
จุดนี้เอกสารให้ความสำคัญกับการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานมากครับ แผนคือทุกแปลงเกษตร หรืออย่างน้อยๆ ก็ในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจะติดตั้งโซลาร์เซลล์
อ๋อ ค่ะ
ขนาดครัวเรือนประมาณ 5 กิโลวัตต์ ต้นทุนติดตั้งก็ราวๆ160,000ถึง200,000 บาท แต่คาดว่าจะช่วยลดค่าไฟได้เดือนละ 2,500ถึง6,000 บาทเลยทีเดียว
ลดได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบสูบน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 50,000 บาท เพื่อให้มีน้ำใช้เพียงพอ โดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำฝนมากนัก หรือกังวลเรื่องค่าไฟในการสูบน้ำครับ
การใช้โซลาร์เซลล์นี้ช่วยลดต้นทุนระยะยาวได้เยอะเลย แต่เมื่อกี้เราพูดถึงหมู่บ้านปศุสัตว์ที่มีมูลสัตว์เยอะมาก นอกจากทำปุ๋ยแล้ว ในแผนมีพูดถึงการใช้ประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ เหมือนเคยได้ยินเรื่องก๊าซชีวภาพ
ถูกต้องครับ มูลสัตว์นี่มันเหมือนขุมทรัพย์ในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนเลย นอกจากทำปุ๋ย แล้วเอกสารเสนอแนวทางการทำก๊าซชีวภาพหรือไบโอแก๊สถึง 2 รูปแบบเลยครับ
สองรูปแบบเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
รูปแบบแรกคือทำบ่อหมักก๊าซชีวภาพขนาดเล็กสำหรับใช้ในครัวเรือนเลยครับ เพื่อผลิตก๊าซหุงต้มทดแทน LPG
อ๋อ ใช้หุงข้าวทำกับข้าวได้เลย
ใช่ครับ ต้นทุนสร้างบ่อแบบนี้ไม่สูงมาก ประมาณ 2,500 ถึง 2,750 บาท สามารถช่วยลดค่าแก๊ส LPG ได้ราวๆเดือนละ 150 ถึง 200 บาท สหกรณ์อาจจะบริหารจัดการโดยเก็บค่าบำรุงรักษารายเดือนเล็กน้อยจากสมาชิกที่ใช้
ค่ะ
รูปแบบที่ 2 อันนี้จะ advance ขึ้นมาหน่อย คือการนำก๊าซชีวภาพที่ได้จากฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ ไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
ผลิตไฟฟ้าเลยเหรอคะ
ครับ ข้อมูลในเอกสารระบุว่าก๊าซชีวภาพ 1 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยผลิตไฟได้ประมาณ 1.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง ถ้ามีปริมาณก๊าซมากพอ ก็สามารถติดตั้งเครื่องปั่นไฟ ซึ่งราคาก็มีตั้งแต่หลักพันถึงหลายหมื่นดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ค่ะ
เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้ในฟาร์มตัวเอง หรืออาจจะขายให้สมาชิกคนอื่นในราคาพิเศษ เช่น หน่วยละ 2.99 บาท ซึ่งก็ถูกกว่าค่าไฟปกติพอสมควร เป็นการสร้างรายได้เสริมจากของเสียได้อีกทางหนึ่งเลยครับ
โห จากมูลสัตว์กลายเป็นทั้งปุ๋ย ทั้งแก๊สหุงต้ม แถมผลิตไฟฟ้าได้อีก พอเชื่อมโยงกับการใช้น้ำหมุนเวียนในระบบ Aquaponics การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มันยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะคะว่า แผนนี้พยายามสร้างระบบที่พึ่งพาตัวเองและหมุนเวียนทรัพยากรได้สมบูรณ์จริง
ใช่ครับ มันคือการออกแบบที่พยายามมองให้ครบวงจร ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก ลดต้นทุน แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด ซึ่งเป็นแนวคิดที่จำเป็นมากสำหรับการเกษตรในยุคหน้าครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ทั้งแนวคิด โครงสร้างพื้นฐาน การจัดการทรัพยากร ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้คือ แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำกำไรได้จริงไหม ตัวเลขทางธุรกิจของแต่ละโมเดลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เอกสารมีการวิเคราะห์ต้นทุนผลตอบแทนของทั้ง 5 โมเดลไว้ค่อนข้างละเอียดเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสรุปประเด็นสำคัญๆให้ฟังนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เริ่มที่โมเดลไหนก่อนดีคะ
เริ่มที่หมู่บ้านข้าวปราณีตก่อนละกันนะครับ อันนี้จะเน้นปลูกข้าวคุณภาพ อย่างเช่นข้าวหอมมะลิ 105 เขาคาดการณ์กำไรสุทธิต่อไร่ต่อรอบการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,900 ถึง 4,200 บาท
ก็ดูไม่เยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับการลงทุนลงแรง
ใช่ครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือรายได้เสริม เอกสารเสนอให้เลี้ยงปลาในนาข้าว เช่นปลาช่อน ซึ่งแค่ 2 งานเนี่ยอาจจะสร้างรายได้ถึง 100,000 บาทเลยนะครับ
โอ้โห
หรือปลูกพืชยืนต้นเสริมตามคันนา เช่นมะนาวพันตาฮิติที่ให้ผลผลิตสูง อาจจะทำเงินได้ถึงเดือนละ 6-7 หมื่นบาทเลยทีเดียว
กำไรจากข้าวอย่างเดียวอาจไม่สูงมาก แต่พอรวมรายได้เสริมเข้าไปนี่น่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วกลุ่มปศุสัตว์ล่ะคะ
หมู่บ้านปศุสัตว์ ถ้าเป็นวัวขุนนะครับ คาดการณ์กำไรต่อตัวอยู่ที่ประมาณ 11,522 บาท บวกกับมูลค่าวัวที่ขายได้อีกราวๆ 2,000 บาทต่อตัว
ค่ะ
ส่วนการเลี้ยงแพะ ถ้าลงทุนเริ่มต้นประมาณ 300,000 กว่าบาทต่อไร่ คาดว่าจะสร้างรายได้จากการขายแพะรุ่นได้ราวๆ 330,000 บาท บวกกับมูลค่าแพะอีก 9,000 บาท จะเห็นว่ามูลสัตว์ถูกคิดเป็นรายได้เสริมที่สำคัญตลอดเลยครับ
ค่ะ มูลสัตว์กลายเป็นสินทรัพย์สำคัญไปแล้วจริง ๆ โมเดลที่ 3 ประมงเป็นอย่างไรบ้างคะ
หมู่บ้านประมงพื้นบ้าน อันนี้จะเน้นปลาท้องถิ่นที่ตลาดต้องการ เลี้ยงง่ายๆ เช่นปลาซิว ปลากระดี่ เอกสารเสนอให้เลี้ยงในระบบความหนาแน่นสูง ซึ่งจะทำให้รอบการเลี้ยงสั้น จับขายได้เร็ว
ค่ะ
มีข้อมูลอ้างเองว่า การเลี้ยงปลาซิวแบบนี้อาจสร้างรายได้ถึงเดือนละ 70,000 บาทเลยนะครับ
70,000 บาทต่อเดือนจากปลาซิว ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยถ้าจัดการดี
ครับ แล้วยังแนะนำให้แปรรูปเพิ่มมูลค่าด้วย เช่น ทำปลาร้า ปลาส้ม ปลาแดดเดียว หรือปลาป่นสำหรับปรุงรส
ๆ ค่ะ ต่อไปเป็นสวนแนวตั้งใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะใช้เทคโนโลยีเยอะหน่อย
ใช่ครับ หมู่บ้านสวนแนวตั้ง อันนี้จะเน้นปลูกพืชที่ต้องการการดูแลพิเศษ แต่ให้มูลค่าสูง หรือเป็นพวก superfood อย่างในเอกสารเขายกตัวอย่างผำหรือไข่น้ำที่กำลังฮิตในกลุ่มคนรักสุขภาพ
อ๋อ ผำ ไข่น้ำ
ครับ การปลูกในโรงเรือนควบคุมสภาพแวดล้อม ต้นทุนโรงเรือนอาจจะเริ่มที่ประมาณ 60,000 บาท แต่มีตัวอย่างเคสที่ทำรายได้ถึงเดือนละ 400,000 บาท จากพื้นที่แค่ประมาณ 3 ไร่เองครับ
ค่ะ
แล้วถ้าแปรรูปเป็นผำอบแห้งขายปลีกเนี่ย ราคาอาจสูงถึง 160ถึง299 บาทต่อ 50 กรัมเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ผำนี่ราคาดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ สุดยอดเลย สุดท้ายคือกลุ่มสมุนไพรค่ะ
หมู่บ้านสมุนไพรนี่ก็เป็นอีกกลุ่มที่ผลตอบแทนน่าสนใจมากครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยคือฟ้าทลายโจร ข้อมูลชี้ว่าอาจสร้างรายได้เฉลี่ยถึง 134,933 บาทต่อไร่
ไร่ละแสนกว่า
ครับ ขณะที่ต้นทุนปลูกแค่ราวๆ 5,000 บาทต่อไร่เท่านั้นเอง หรืออย่างขมิ้นชันก็มีรายงานรายได้ตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาทต่อไร่เลยนะครับ
อือหือ
การแปรรูปก็สำคัญ เช่น ฟ้าทลายโจรอบแห้ง ขายได้กิโลละ 120-250 บาท แถมโมเดลนี้ยังสามารถต่อยอดไปสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้อีก ดึงคนมาเยี่ยมชมฟาร์มมาซื้อผลิตภัณฑ์ได้
ฟังตัวเลขทั้ง 5 โมเดลแล้ว แต่ละอันก็มีจุดเด่น มีศักยภาพในการทำเงินที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วร้านอาหารมหาศาลร้านลาบที่อยู่ในแผนล่ะคะ มีการวิเคราะห์ธุรกิจไว้บ้างไหมคะ
มีครับ ร้านอาหารนี่ถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญเลยนะครับ ในการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็เป็นช่องทางระบายผลผลิตด้วย
ค่ะ
ต้นทุนเริ่มต้นเขาประเมินไว้ที่แสนถึง 400,000 บาท หรืออาจจะใช้โมเดลแฟรนไชส์ที่มีราคาตั้งแต่ 59,000 ถึง 309,000 โครงสร้างต้นทุนหลักๆ
ค่ะ
ก็เหมือนร้านอาหารทั่วไป คือค่าวัตถุดิบประมาณ 30-40%ของยอดขาย แล้วก็ค่าแรงประมาณ 20%แต่ข้อได้เปรียบมหาศาลเลยคือการได้วัตถุดิบสด
อืม
คุณภาพดี ราคาต้นทุนส่งตรงจากสมาชิกในหมู่บ้านเลย ทั้งเนื้อสัตว์ ปลา ผัก สมุนไพรต่างๆ
การมีแหล่งวัตถุดิบของตัวเองนี่ได้เปรียบเรื่องต้นทุนและความสดใหม่จริง ๆ นะคะ แล้วกำไรจากร้านอาหารนี้เขาแบ่งกันยังไงคะ เห็นในโครงร่างพูดถึงสัดส่วน 60-40
เนี่ยให้ส่งเข้าสำนักงานใหญ่ของสหกรณ์และอีก 40%จัดสรรให้ผู้บริหารสาขา หรือก็คือร้านอาหาร และก็สมาชิกในคลัสเตอร์นั้นๆ ครับ
ทำไมต้องแบ่งแบบนี้ล่ะคะ 60%ให้ส่วนกลางดูเหมือนจะเยอะ แต่ 40%สำหรับคนทำงานก็น่าจะเป็นแรงจูงใจที่ดีนะคะ
ครับ การให้ 60%กับสำนักงานใหญ่เนี่ยก็เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ความยั่งยืนให้กับสหกรณ์โดยรวมครับ เงินก้อนนี้จะถูกนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์หลักเช่น เป็นทุนสำรองหมุนเวียน ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานส่วนกลาง วิจัยพัฒนา หรือตั้งกองทุนช่วยเหลือสมาชิกในยามจำเป็น ซึ่งการมีสหกรณ์ที่มั่นคง ก็เป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกคนในระยะยาว สร้างความเชื่อมั่นได้ครับ
อ๋อค่ะ
ส่วน 40%ที่ให้กับทีมงานร้านและสมาชิกในคลัสเตอร์ ก็เป็นแรงจูงใจโดยตรงเลยครับทำให้พวกเขารู้สึกว่าร้านนี้เป็นของพวกเขาเอง ถ้าบริหารดีร้านมีกำไร พวกเขาก็ได้ส่วนแบ่งเพิ่มขึ้น มันสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของหรือ sense of ownership แล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนช่วยกันดูแลพัฒนาคุณภาพและบริการด้วยกันครับ
เป็นการออกแบบระบบแรงจูงใจที่พยายามจะให้win-win ทั้งส่วนรวมและส่วนบุคคลนะคะ สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดทั้งแนวคิด โครงสร้างการจัดการทรัพยากร แล้วก็ตัวเลขธุรกิจ ภาพรวมของโมเดลหมู่บ้าน Agri Cluster มหาสารคามนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าประเมินจากเอกสารนะครับ นี่คือพิมพ์เขียวที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงมากครับ มันพยายามจะแก้ปัญหาการเกษตรแบบเดิมๆ ด้วยการสร้างระบบนิเวศที่ครบวงจร มีความยืดหยุ่น ลดความเสี่ยง ใช้ทรัพยากรหมุนเวียน แล้วก็สร้างความมั่นคงทางรายได้ให้สมาชิกผ่านกลไกสหกรณ์ที่เข้มแข็ง จุดเด่นคือการบูรณาการ 5 โมเดลธุรกิจเข้าด้วยกัน แล้วก็การออกแบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ชัดเจนมากๆ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แล้วมันมีข้อเสนอแนะ หรือว่าความท้าทายอะไรที่เอกสารพูดถึงไว้บ้างไหมคะ
เอกสารก็ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในทางปฏิบัติเหมือนกันครับ เช่น การดำเนินการด้านข้อกฎหมายต่างๆ ให้เรียบร้อย การวางแผนการเงินการลงทุนอย่างรอบคอบมากๆ เพราะตัวเลขที่ให้มาก็ยังเป็นประมาณการอยู่นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยคือการพัฒนาคนครับ ทั้งตัวเกษตรกรสมาชิกเอง ให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบใหม่นี้ แล้วก็ทีมบริหารสหกรณ์ที่ต้องมีความสามารถและธรรมาภิบาลสูงมากๆ ถึงจะขับเคลื่อนโครงการใหญ่ขนาดนี้ให้สำเร็จได้จริง
การพัฒนาคนนี่เป็นหัวใจสำคัญเสมอเลยนะคะ สุดท้ายนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน ก็น่าคิดต่อนะคะว่า โมเดลที่ดูเหมือนจะออกแบบมาอย่างดีสำหรับบริบทของมหาสารคามนี้เนี่ย มันจะมีศักยภาพถูกนำไปปรับใช้ หรือเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่เกษตรอื่น ๆ ของไทยได้จริงไหม หรือว่ามีแง่มุมทางสังคมวัฒนธรรมอะไร ที่อาจจะเป็นความท้าทายสำคัญในการสร้างสหกรณ์ที่เข้มแข็ง และระบบที่ซับซ้อนแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้จริง นอกเหนือจากเรื่องเทคนิคและเศรษฐศาสตร์ที่เราเน้นกันในวันนี้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ